ละสายลำโขงเจ้าไหลลง หอบหัวใจเฮาสองไหลลงบ่มี ทาง หอบเอาคำสัญญาหอบวาจา ตั้งแต่เขา กลับเขานาเนื้อผู้ห่างไกล และจากเมื่อใด สิได้กลับตาวดอกขึ้นมา น้องมาคอยสัญญา อยู่ฟังโค้ง ในคืน นี้ วันเพ็ญเด่นงามกลางเดือนสิบสองน้ำโขงถูกแสงจันทร์ส่องหน้ามองสองฝั่งลาวไทย คงช่างงามติดตราตรึงใจใครเห็นแล้วต้องฝันใฝ่ติดใจจะลืมไม่ ลง อดีตริมโขงลอยกระทงปีกลายเพื่อนหญิงเพื่อนชายผูกใจไปลอยกระทงแสงไฟปลายเทียนลอยเวียนวับแววทั่วโขงอธิษฐานมั่นคงก่อนลอยกระทงเสียงทาย สองเฮาได้ตกลงปลงใจหลายเรื่องหลายอย่างวางแผนวัดไว้หวังได้คู่กันส่วนทางนั้นถึงสีห่างไปไกลแต่ว่าทางหัวใจสีบ่ไกลแปรปิ่นลงลมลิ้นและตัดสินข้างใหญ่ปักใจหักอายถวายให้สู่แนว แต่พอไปแล้วพี่ทำไมไม่กลับมา น้องคอยสัญญาจดหมายคืนหน้าไม่นานก็หายซ้ำยังได้ข่าวพี่นั้นกำลังเปลี่ยนไปโทษคนใจร้ายสัญญากับใครไม่ จำ เก็บความช้ำมานั่งทวนคำมาย้ำความเก่าอธิษฐานนักเจ้าคอยเฝ้าฟังคงขอให้คงให้คงอวยหัวใจขอให้คงให้คงอวยหัวใจขอให้คนนี้ไกลอวยใจโง่คง ลอยกระทงเสียงทายปีนี้เมื่อมองหาใครไม่มีไม่มีรักที่ ห่วงหา ขอ กระทงเจ้าจงเมตตา ลอยไปพาใจเขามาสัญญารักที่ ริมโขง กระทงก็ลอยลงไปแล้วกระทงก็ลอยลงไปแล้วแนวใดหัวใจบอกผ่านอธิษฐานวอนคงแม่น้ำไหลจำแม่นส่งไปบอกหัวใจละของชายคนนั้นให้เฝ้าหันละหัวใจอวยคงให้เฝ้าหันละหัวใจอวยคงกลับมาตกลง ริมโขง เด้อ ขอบคุณค่ะ